ตอนนี้ SaKai ฝู โอ้เห็นลิ้นจือเปล่า เฮ้ย ท่านผู้ชมอย่าบอกนะว่าเราเจอเห็ดหลินจือป่าตัวใหญ่มาก เฮ้ย เฮ้ย คือซื้อเห็ดหลินจือวะ
นี่นะนี่พี่คัน
โอ้โห
เดี๋ยวตั้ง
ใช่เห็ดหลินจือป่าเปล่าไม่รู้
พี่ฮะ
พี่จักรครับ มันใช่เห็ดหลินจือป่าเปล่าไม่รู้นะ ใช่
กินได้เหรอพี่
เข้าไปเป็นยา
อ๋อนั่น
เห็ดหลินจือป่าใหญ่มาก โอเค
ฮะ
ไป อุดมสมบูรณ์มากครับท่านผู้ชม
เอาตัวรอดมา กับธรรมชาติ ชื่อผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าถ้ำผีแมนนะ ถ้ำเขาจะอยู่ข้างบนนั้น เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเนาะ
ผมเคยเอาชนะ ไม่เคยเบียดเบียนผู้ใดจับไว้ สากายสากายสากายคำนี้พึ่งพาผมได้ เอาความรู้มากมายที่ผมพึ่งพาธรรมชาติ
โอ้ท่านผู้ชม มันเป็นถ้ำครับ
ถึงละ
อ๋อสาธุขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต
ข้างในเข้าไปได้ลึกกว่านี้นะครับ ข้างในมีที่ทางเข้าอยู่
อืม
เป็นชั้นๆเป็นชั้นเป็นชั้นครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน รออีกสักแป๊บยุงเยอะเกิน
อันนี้คืออะไรครับสกาย
อันนี้เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ ฮะ
เป็นโลงศพใช่ไหม
เป็นโลงศพโบราณครับ
อืมอืม
ใช้อันนี้น่าจะเขาใช้มือแกะสลักออกมาเนาะใช่ไหมน่าจะใช่เนาะ
อืม อืม
เพราะมันเป็นของโบราณสมัยก่อนไม่มีเครื่องไม่มีไฟฟ้าอะไรสักอย่างครับ
อืม
เป็นไม้ท่อนเดียวนะ
พ่อเฒ่าสามารถอธิบายได้ไหม
ที่ไม่ใช่มาเรียกหรอ
ที่ชีวิตอยู่ 有好多家做有，
ชมที่
从黑，这个在切就我还不切的，
ก็โยก ผมก็โยก
个就这个哈货好就切个就，他妈吃货为来嘛吃的货，他妈是为了吃带就把这货路就，我不拉就做嘛，他妈就切个了。
มาเป็นเหมือนคนเนี่ยอยู่ตามถ้ำไงเมื่อสมัยก่อน เพราะว่าเขาไม่สร้างบ้านไงอยู่ตามถ้ำเนี่ย แต่แม่ฮ่องสอนมีเยอะ
อ๋อ ใช่
มะพร้าวก็มีเยอะ
那就可以了不？
อ่ะ แล้วอันนี้คืออะไรครับพี่
七比我，确实不我是，俺们个我们不做这个。
บางที่เขาว่ายังมีกระดูกอยู่มันเป็นรูสุกไง
เป็นรูปศพ
อ๋อ
อันนี้ใช้มีดแกะสลักออกมาใช่ไหมนี่
ใช่
嗯，
รอยมีดรอยแกะมีหมดเลย
你都是。
นี่ครับ เข้ามาดูใกล้ๆ
วันนี้เราต้องถามผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
嗯。
คือ
七比我他不来就去我的话。
ผู้เฒ่าบอกว่า นี่คือเป็นถ้ำเนาะสมัยก่อนคนสมัยก่อน คือเขาจะพักอยู่อาศัยในที่นี้ผู้เฒ่าเมื่อก่อนเขาเคยอยู่ข้างล่างเนาะ
嗯，有
เคยอยู่ในป่า12หลังคาเรือนใช่ไหม
没了。
12หลังคาเรือนแล้ว ได้โรคเนาะ
嗯
ได้โรคไข้มาลาเรียไข้เลือดออกเงี้ย ก็เลยย้ายออกไปเนาะ
嗯，ไปอยู่
มีคนป่วยตายเยอะเนาะ
นะ ไปอยู่ลูกหลาน อยู่ที่นู่นไปอยู่ลูกหลาน
ก็ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่อาศัยแล้วก็ผู้เฒ่าก็บอกว่า เป็นโลงศพนะ คนสมัยก่อนก็จะย้ายถิ่นฐานตัวเองไป แบบ
เรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเนาะ มาสักเราลองเข้าไปดูแป๊บนึง
ดู อันนี้คือเขาใช้มีดแกะสลักออกมาหมดเลยอันนี้คือรอยมีดหมดเลยครับทุกคน ดูได้ชัดเจนมาก แล้วก็อันนี้ยาวประมาณกี่เมตรอะ
นี่น่าจะ2 เมตรได้อยู่
2 เมตรเนาะ
2 เมตร
ไปเราลงไปดูข้างล่างหน่อยว่าเป็นยังไง
ได้
สวยมาก
สาธุเจ้าที่เจ้าทางขออนุญาตนะครับ สาธุ พวกเรามาถ่ายทำคลิปวิดีโอ
น้ำหยดด้วย มีน้ำหยดด้วยนะทุกคน
Sakai
นะ
ผมมองไม่เห็น
ไม่ได้เอาไฟใช้ไหม
ไม่ได้เอามา
เอาไฟก่อน
ไปเลยไปเลยผมตามไป
ดูครับอันนี้ทางเข้าออกเข้าเข้าออกออกเลยนะ อันนี้คือ เดี๋ยวผมดูนะ ไม่เจอรอยอะไรเลยนะแต่นี่ดู ลื่นมันน่าจะเป็นงูพวกนี้เพราะผมเจองู
โอ้โหหินย้อย
นั้นไว้อยู่
มีหินย้อยที่มีหินย้อย
โอ้โห
ห้ามใช้มือจับผม
น้ำใส
ห้ามใช้มือจับเพราะว่า หินย้อยพวกนี้ถ้าโดนมือเรามีน้ำมัน มันจะตายเลย มันจะไม่เจริญงอกอีก
ใส
โอ้
น้ำใสมาก
อันนี้เดี๋ยวนานๆไปมันก็จะกลายเป็นหินย้อยขึ้นมาสูงมาก
โอ้โหข้างในสวย
โอ้
ข้างในสวยมาก
ท่านผู้ชมข้างล่างกว้างมาก
นี่ กว้างมากเลย
โอ้โหถือว่ากว้างมากท่านผู้ชม
ดูข้างบน
สุดยอดมากเลย
จะไม่ค่อยนะ
มันมองอะไรไม่เห็นแล้ว
นี่น่าจะฝนตกแล้วน้ำเข้ามาใส่ลง
น้ำมัน
พิงๆนะจริงๆจริงเลย
อ๋อ
วิธีสัตว์ น่าจะเป็นชั้นชั้นลงไป เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ไปหมด
ท่านผู้ชมถ้ำนี้ลึกมากนะข้างล่างเข้าไปได้อีก
เข้ามาถึงแค่นี้พอนะ
หายใจไม่ค่อยออก
ไป
ไป
เข้าลึกไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้อากาศ
这种是就是水层的。
อืมใช่ถ้าเราใช้มือจับแล้วมันก็จะตายเลย หินย้อยมีชีวิตนะ เขาห้ามจับนะ
อะไรใช่ไหมพิง
อืม โอเคครับท่านผู้ชมครับ เราถือว่า ได้มาเห็นแล้วเนาะโชคดีมากวันนี้ ถ้ำผีแมนเป็นถ้ำที่ทางเข้าเล็กมาก แต่จะใหญ่มาก อยู่เหนือน้ำทะเลประมาณ100 กว่าฟุต นะครับ100 กว่า เวลาเรามองลงไปแล้วเนี่ย เรามองไปข้างหน้า สวยมากข้างหน้านะ น่าจะสวยมาก ก็ถือว่าเป็นที่แหล่งอาศัย ของคนสมัยโบราณ นะ ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับ ที่ FC นะฮะท่านผู้ชมที่ชอบ คลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ พวกเราก็ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้แล้วเดี๋ยวทำอาหารกินเนาะทำอาหารกิน
เอาตัวรอดมา กับธรรมชาติ ชื่อผม SaKai
SaKai
SaKai ชื่อนี้ผมเคยเอาใช้ ไม่เคยเบียดเบียนผู้ใดจับไว้ SaKai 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 คำนี้พึ่งพาผมได้ เอาความรู้มากมาย ที่ผมพึ่งพาธรรมชาติ